ได้ค่ะวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ แต่ที่เหมือนเดิมก็คือมาเจอจอมสิรินธรนะคะจาก Hearts and Minds แล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากสองท่านนะคะที่จะเข้ามาคุยกับเรา วันนี้เราชวนพี่โยนะคะพี่โยรถงานวิไลกรของมหาลัย Lincoln นะคะ Lincoln University ที่เมืองไครสต์เชิร์ชเกาะใต้ของนิวซีแลนด์และน้องสิงโตนะคะบุญรักษาบุญปานนะคะเป็นศิษย์เก่าของ Lincoln นะคะ Master of Global Business นะคะจบมาเมื่อปี 2022 มันจะมาแชร์ประสบการณ์กันที่น้องสิงโตเรียนหลักสูตรนี้นะคะโดยเฉพาะช่วงโควิดด้วยก่อนหน้านั้นที่ไปนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังพี่โยนะคะคุยกับน้องสิงโตกันค่ะในส่วนของมหาวิทยาลัย Lincoln ที่นิวซีแลนด์ค่ะเชิญค่ะพี่โย
ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่จอมก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เปิดโอกาสให้ Lincoln ได้มาโม้ให้น้องๆที่เป็นสาวกของ Hearts and Minds ได้ฟังนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องสิงโตด้วยนะคะ ขออนุญาตเรียกน้อง <laughs> ค่ะ
ครับ
ก็ดีใจมากที่ได้เจอศิษย์เก่านะคะ ที่มาที่ไปคือว่าวันนั้นเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมออฟฟิศ Hearts and Minds กัน แล้วก็พี่จอมก็บอกว่าเนี่ยมีนักเรียนเก่าท่านหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของ Hearts and Minds แล้วก็เผอิญเป็นนักเรียนเก่าของ Lincoln University ด้วย พี่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสดี เพราะว่าทุกวันนี้ คนที่อยากไปเรียนเมืองนอกเนี่ยข้อมูลก็จะมีเยอะมาก หาผ่านทางเว็บไซต์บ้าง ผ่านทางพวก โซเชียลมีเดียทั้งหลาย แต่ว่าน้อยครั้งมากที่จะมีโอกาสได้ฟัง แล้วก็พูดคุยประสบการณ์ตรงจากคนที่มาเรียนจริงๆนะคะ ก็อยากให้น้องสิงโตช่วยเล่าให้ฟังเริ่มต้นก่อนเลยค่ะ ว่าตอนนั้นไปเรียนอะไรคะ แล้วก็ใช้เวลาเรียนโดยสิริรวมประมาณกี่ปีเอ่ย
ผมไปเรียน เป็นสาขา Global Management and Marketing ครับเป็น Thought Master ดังนั้นก็จะเป็นการเรียนโทแบบที่ไม่ต้องทำวิจัยจบ ตามหลักสูตรแล้วของเขาก็จะเป็น3เทอมครับปีครึ่งแต่ผมก็จะใช้ไปเพิ่มไปอีก1ปีเพราะว่ามีอีกวิชาหนึ่งครับ ครับผม
โอเคค่ะ ตอนที่เริ่มต้นเลือกอะค่ะ ทำไมจับพลัดจับผลูยังไงคะ หรือว่าปักหมุดมาเรียบร้อยว่าจะเอา Lincoln University ลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ หรือว่าทาง Hearts and Minds ทางพี่จอมเกลี้ยกล่อมยังไงคะ ทำไมสุดท้ายถึงมาจบลงที่ Lincoln เอ่ย เดี๋ยวลองคุยให้น้องๆฟังนิดนึงค่ะ
จริงๆตอนเริ่มเนี่ยครับผมก็อยากเรียน Marketing ผมก็ลองหาในหลายๆประเทศหลายๆมหาลัยหามาเรื่อยๆครับ แล้ว ทาง Lincoln เนี่ยเป็น ทางที่ Hearts and Minds ทางพี่ซีนกับพี่จอมแนะนำมา ครับแล้วก็ผมเห็นแล้วก็เออชอบแบบชอบบรรยากาศชอบ หลักสูตรชอบอะไรดีแบบเป็นคนชอบ ค่อนข้างชอบความสงบหน่อยๆครับ ก็จะดูว่าเหมาะเหมาะกับเราดีด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
พอเลือกเรียบร้อยแล้วว่าเป็น Lincoln เนี่ยอยากให้เล่าถึงความรู้สึกค่ะว่าไปถึงที่นู่นน่ะประมาณช่วงเดือนแรกหรือว่าช่วงสัปดาห์แรกเป็นไงบ้างคะ ดีใจหรือผิดหวังหรือตื่นเต้นหรือแบบอยากจะโทรกลับมาบอก Hearts and Minds พี่ซีนครับอะไรอย่างเงี้ยมีหรือเปล่าอยากให้ลองคุยให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ ตื่นเต้นเพราะจริงๆมันก็เป็นการอยู่คนเดียวจริงๆครั้งแรกของผมด้วยอะครับตอนนั้นแล้วก็ คือมันออกไปอยู่คนเดียวเลยมันก็จะแบบ โอ้มีอะไรต้องทำเองเยอะแยะไปหมดก็จะรู้สึกแบบ โอเวอร์เวมมันจะเยอะหน่อยๆครับแต่ก็ โดยรวมแล้วก็คือไปถึงก็รู้สึก ชอบบรรยากาศอย่างที่เห็นไว้จริงๆอะครับมันก็ดีรู้สึกมันเป็นมหาลัยที่ สงบสงบ ไม่ได้ แบบ วุ่นวายมาก
ถือว่าตรงปกใช่ไหมคะตรงปกอยู่
ใช่ครับตรงปก
อยากฟังความเห็นของพี่จอมนิดนึงค่ะในฐานะผู้แบบปั้นดาวดวงนี้ <laughs> ทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าน้องสิงโตน่าจะเหมาะกับ Lincoln University เอ่ย
ตอนนั้นจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่สิงโตมาปรึกษาที่ออฟฟิศนะคะกับพี่ก็นั่งคุยกับท่านแล้วก็คุยกันเรื่องลักษณะนิสัยคุยกันเรื่องความชอบคุยกันเรื่องการความเหมาะสมแล้วที่สำคัญพี่คิดว่าพี่เลือก Lincoln ให้ด้วยเหตุผลแรกของพี่ก็คือstudent support ที่ Lincoln University เนี่ยดีมากนะคะโดยเฉพาะนักเรียนใหม่ๆที่เพิ่งไปเหมือนสิงโตเล่าเมื่อกี้ว่าประสบการณ์ต่างประเทศครั้งแรกที่ไปเรียนด้วยตัวเองแบบเนี้ยพี่คิดว่าจริงๆแล้วเด็กไทยเราเนาะมีความต้องการตรงนี้ค่อนข้างสูงจริงๆเราต้องการแบบ one on one ด้วยซ้ำคือเรียกว่าการดูแลแบบตัวต่อตัวแล้ว Lincoln พิสูจน์ให้พี่เห็นมาตลอดนะคะในการทำงานกับพี่มายาวนานเนี่ยว่านักเรียนแต่ละคนของพี่ไม่ว่าจะเก่งไม่ว่าจะปานกลางไม่ว่าจะระดับไหน Lincoln support ได้ทุกคนนะคะแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็สบายใจที่จะแนะนำ Lincoln ให้กับสิงโตนะคะ
ค่ะอยากให้น้องสิงโตเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะพอไปถึงตอนแรกเนี่ยเราต้องเรียนภาษาก่อนไหมคะหรือว่าตอนที่สิงโตไปคือภาษาอังกฤษพร้อมแล้ว
อ่า ตอนที่ผมไปคือผมภาษาอังกฤษผ่านแล้วครับก็คือยื่น IELTS เลย ใช่ก็เลยไม่ต้องเรียนปรับพื้นฐานภาษาก่อนครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนั้นเราอยู่เป็นที่พักแบบไหนคะตอนที่สิงโตไป
เป็น สตีเฟนฮอลของ Lincoln เองเนี่ยแหละครับเป็น ก็เป็น dorm ที่เป็นหอในที่เป็น เป็น dorm แบบ fully cater ด้วยก็คือรวมอาหารด้วยครับ
อ๋อคือรวมอาหารทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแบบเช้ากลางวันเย็นเลยใช่
อ่า โอ้ไหนไหนลองแชร์ประสบการณ์หน่อยสิคะเพราะว่าคือบางทีเวลาพี่โยไปคุยให้น้องๆท่านอื่นๆฟังว่าเนี่ยมีหอแบบที่เป็นหอในด้วยนะแล้วก็เป็นหอที่แบบมีอาหารพร้อมเลยเนี่ยคือหลายๆท่านก็อยากรู้ว่าอาหารส่วนใหญ่จะเป็นยังไงแล้วแบบถ้าผมตื่นสายแล้วผมจะได้ทานไหมเสิร์ฟประมาณกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไหนลองเล่าให้ฟังนิดนึง
อืม ก็ อาหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารฝรั่งแบบทำง่ายๆมากกว่าครับเพราะว่าเขายังไงเขาต้องเสิร์ฟนักเรียนพอสมควรอยู่ถึงจะไม่ใช่นักเรียนทุกคนในมหาลัย ใช่ครับ แต่ว่า ก็ โดยรวมแล้วผมว่า ดีเลยอ่ะก็คือทั้งเรื่อง คือเขาผมดูเขาเน้นค่อนข้างเน้นด้านเรื่องโภชนาการด้วยแล้วก็ ความอร่อยก็ ดีระดับหนึ่งเลยแล้วก็ อ๋อแล้วก็ที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือนอกจากว่าเป็นอาหารสามมื้อแล้วมันเป็น จริงๆมันเป็น all you can eat ด้วยครับ
คือแสดงว่าเท่ากับว่าถ้าสำหรับน้องๆหลายท่านที่แบบบอกว่าตัวเองตื่นสายหรือว่าตัวเองอาจจะไม่ได้ทานอาหารตรงเวลาเป๊ะๆอย่างเงี้ยเขาก็มีเกือบจะตลอด
เอ่ อ เป็นไม่ครับของผมตอนผมไปเนี่ยเป็นเวลายังเป็นเวลาตามมื้ออยู่แต่ว่า
ค่ะ อืม
ทั้งนี้คือเวลาตามมื้อเนี่ยจะ ในวัน จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยครับจะเป็นตามมื้อแบบเช้ากลางวันเย็นซึ่ง ตื่นสายแค่ไหนผมว่า ก็ควรจะทันเพราะว่า มันก่อนเริ่มคลาสแน่นอนไงครับมันปิด
อ่า
<laughs> คือคุณควรตื่นก่อนเริ่มคลาสแน่นอน
อ่า อ่าโอเคอ่ะอันนี้เราคุยกับนักเรียนที่น่ารักไงคะเราแบบเข้าคลาสตลอดเราจะไม่มีการ skip คลาสตอนเช้า <laughs> เราก็เลยโอเคทุกตัวนั้นดังนั้นเราก็มีอาหารเป็นแรงจูงใจถ้าคุณไม่ตื่นมารับประทานมื้อเช้าให้ทันคุณก็จะเข้าคลาสไม่ทันมันก็จะมีผลต่อเนื่องกันอ่า
ใช่ ใช่ แต่คือช่วงเวลาที่เขาเปิดให้กินก็เกินจริงๆก็คือเกินเวลาเข้าคลาสไปน่าจะเผื่อคนไม่มีคลาสเช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็
อืม
ไม่ได้ถึงขั้นได้ตลอดทั้งวันขนาดนั้นส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นบรันช์กับอาหารเย็นก็คือไม่แยกมื้อไปเลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็กินได้ยาวๆใช่
ยาวๆเลยกินยาวๆเลยค่ะ
หรือจะตื่นมากินมื้อเดียวก็ได้ครับถ้าไม่ตื่น
<laughs> แล้วจริงๆอยู่หอแบบนี้จนจบหลักสูตรเลยไหมคะ
อ่าจริงๆผมอยู่นิวซีแลนด์ไม่จบหลักสูตรครับผมกลับมาก่อนตอนอยู่ที่นิวซีแลนด์ได้แค่สองเทอม
เพราะว่าพอดีช่วงนั้นคือมีสถานการณ์โควิดไหมคะ
ใช่ ครับใช่ครับ
อืม
ก็คือ
แล้วหลังจากนั้นคือมาจบเป็นแบบออนไลน์ใช่ไหมคะที่นี่
เป็นออนไลน์ครับใช่เรียนที่ต่อที่ไทย
ค่ะ อยากให้เล่านิดนึงค่ะว่าวิชาที่ชอบที่สุดอะค่ะที่เรียนมาเนี่ยหลักสูตรเนี้ยตัว master มีตัวไหนที่แบบว่าเอ้ยยังประทับใจอยู่เลยแบบเออเรียนตัวนี้แล้วแบบรู้สึกชอบจังหรือเอามาใช้ประโยชน์ได้จริง
จริงๆผมว่าตัว ที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆที่สุดก็คือตัว Marketing พื้นฐานของเขาเนี่ยแหละครับ เพราะว่า มันคือสายที่ผมไป ต้องการจะไปเรียนอยู่แล้วด้วยดังนั้นมันก็ถือเป็นวิชาเอกเลย <laughs> ครับก็ ใน ตอนนี้ผมย้ายงานมาแล้วแต่ว่าในงานแรกผมก็ทำด้าน การขายออนไลน์แล้วก็เป็น Marketing ด้วยดังนั้นมันก็จะถือว่าตรงสุดๆสุดแต่ว่าถึงตอนนี้จะไม่ได้ใช้แล้วแต่ก็ ไม่แน่ว่าจะได้ใช้อีกในอนาคตไหมครับ
ค่ะอย่างเวลาที่เราเลือกวิชาเรียนเนี่ยค่ะคุณพ่อคุณแม่มีผลไหมคะหรือว่าส่วนใหญ่แล้วน้องสิงโตจะเป็นคนเลือกเองเป็นหลัก
ผมเป็นคนเลือก เองเป็นหลักว่าอยากเรียนอะไรยังไงครับแต่ว่า
อืม
ถ้าในเรื่องของตัวคอร์สเนี่ยเขา ทางหลักสูตรเนี้ยทาง Global Management and Marketing เนี่ยครับเป็นคอร์สที่ลงทั้งลงแต่ละเทอมมาให้หมดแล้ว ครับผมว่าเทอมนี้เรียนวิชาไหนเทอมนี้เรียนวิชาไหนเทอมนี้เรียนวิชาไหนครับ ครับ
เออลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเวลาเราเรียนเนี่ยในสมมติหนึ่งวิชาเรามีลักษณะการเรียนยังไงกันบ้างคะมีเลคเชอร์ไหมมีรายงานไหมหรือว่ายังไง
มีเกือบทุกวิชาก็จะเป็นเลคเชอร์และรายงานครับ โดยที่ คะแนน บางวิชาเนี่ยเพราะที่ผมจำไม่ผิดบางวิชาเนี่ยเปอร์เซ็นต์รายงานสูงกว่าเปอร์เซ็นต์คะแนนสอบด้วยซ้ำ
อ๋อ
ใช่
เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงบางทีถ้าเราแบบอาจจะเป็นคนที่เวลาสอบอะกดดันมาก <laughs> ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าอันนี้มันจะเบรกออกมาเป็นช่วงช่วงช่วงถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นผมถึงค่อนข้างมองว่าถึงจะเป็นถึงหลักสูตรที่เรียนจะเป็นตอส master ที่ไม่ได้มีวิจัยเนะครับ แต่ด้วยปริมาณงาน ซึ่งจริงๆก็เป็น เหมือนวิจัยย่อยๆที่ทำเนี่ย ก็เหมือนได้ทำได้ลองทำวิจัยแล้วจริงๆแค่ไม่ได้มีหัวข้ออาจจะไม่ได้เป็นหัวข้อใหญ่เท่าทำวิจัย อะไรอย่างนั้นนะครับ
อืมแต่ก็ถือว่าได้ฝึกทักษะค่อนข้างจะครบอยู่เลย
ใช่ ครบผมว่าครบ
อืม จริงๆอยากให้พี่จอมลองช่วยคอมเมนต์นิดนึงค่ะคืออย่างเวลาที่น้องๆเขาเข้ามาเลือกวิชาเนี่ยปกติพี่จอมจะเจอไหมคะอย่างน้องสิงโตเนี่ยถือว่าโชคดีมั่นใจแล้วก็รู้เลยว่าอยากเรียนอะไรโอเคผมอยากเรียน marketing เราจะเจอบ่อยไหมคะที่แบบน้องๆบางทีแบบเอ๊ะไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วปกติพี่จอมจะมีอะไรให้เป็นข้อแนะนำสำหรับน้องๆที่แบบเอ๊ะตอนนี้ฉันยังไม่รู้จะเรียนอะไร
โดยปกติถ้าเป็นปอโทจะไม่ค่อยเจอนะคะปอโทนี่ถือว่าโตแล้วเพราะฉะนั้นจะรู้ว่าตัวเองจะไปเส้นทางไหนหลายคนก็ต่อเนื่องจากปอตรีหลายคนก็อยากต่อยอดเพิ่มเติมเป็นสาขาอื่นนะคะก็มี แต่ว่าสำหรับนักเรียนปอตรีที่มาหาพี่บางคนก็ยังไม่รู้เพราะงั้นคำถามที่จะถามส่วนใหญ่พี่จะถามว่า ตอนเรียนมัธยมวิชาไหนที่ชอบที่สุดทำได้ดีที่สุด จะอยากต่อยอดตรงนั้นไหมก็จะนำไปสู่วิชาปตรีที่เขาอยากเรียนค่ะ นะคะทีนี้ในส่วนของสิงโตเองเนี่ยพี่คิดว่าที่สิงโตบอกว่า ตัว research เรารายงานเราบางทีเผลอๆมีมากกว่า ตัวคะแนน มีมากกว่าการสอบซะอีกเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่านิวซีแลนด์ในระดับ master เนี่ยมันเน้นนักเรียนเรื่องการทำ research คือวิจัยด้วยตัวเองนะคะโดยที่มีอาจารย์ของเราเนี่ยคอยปูทางคอยให้ guideline คอยตรวจเราว่าเฮ้ยเราได้ไหมเพราะฉะนั้น research คือเรานั่งอ่านนั่งค้นนะคะว่าอันเนี้ยมีนักวิชาการคนนี้พูดเรื่องนี้มาแล้วแล้วก็แต่ว่ามันยังมีจุดที่เฮ้ยเราเติมได้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องค้นต้องอะไรไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พี่คิดว่านี่คือการเรียนป.โทจริงจังของนิวซีแลนด์นะคะ
แต่เวลาพูดอย่างนี้แล้วน้องๆที่เขาแบบกลัววิจัยต้องมีอะไรกังวลไหมคะสิงโต
ไม่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมี ใน Facility ของมหาลัยที่ด้านที่ในห้องสมุดนะครับก็จะมี เป็นเจ้าหน้าที่ที่ถ้าเราไม่แน่ใจเราอะไรยังไงเราสามารถไปปรึกษาได้ ไม่ว่าจะเรื่องการ reference การเขียนวิจัยหรือการหาข้อมูล มีครบทุกขั้นตอนครับจริงๆก็คือ ถ้าไม่มั่นใจอะไรก็สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่อง ครับ
อยาก
หรือแม้แต่
ให้
ตัว
เชิญค่ะขออภัยเชิญ
โอเค หรือแม้แต่ตัวอาจารย์เองจริงๆก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องครับในเรื่องเรียน ครับ
ต้องย้ำด้วยนะคะว่าในเรื่องเรียนห้ามยืมตังค์ <laughs> ค่ะแล้วอยากเล่าให้ฟังถึงเพื่อนๆในห้องนิดนึงค่ะเพื่อนๆในห้องของเราส่วนใหญ่จะเป็นมาจากประเทศไหนหรือว่า
<laughs> อ๋อ
แบบบางคนเนี่ยเวลามาถามพี่โยอะค่ะเขาอาจจะอายุเยอะแล้วก็กังวลว่าแบบอุ๊ยในห้องเนี่ยมีอายุเท่าไหร่กันบ้างเดี๋ยวจะไปเรียนกับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยจะแก่ไปไหม
ถ้าเป็นหลักสูตรของผมเนี่ยคือ ผมมาเรียน เป็น Marketing ครับก็คือ Global Management and Marketing แต่ว่าผมเรียนรวมกับFinance ด้วย ครับ แล้วที่เรียนรวมด้วยกันเนี่ยในหลายๆวิชาเนี่ยก็ ผมเด็กที่สุด
โอ
<laughs> ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคน้ทำงานแล้วเลยครับใช่มีแต่ผมที่เพิ่งจบไป
ค่ะ
คนเดียว แล้วก็
ส่วนใหญ่เป็นเด็กประเทศไหนคะ น้องสิงโต
โอ้หลายประเทศเลยครับทั้ง หลักๆเนี่ยที่จะเจอจะเป็นจีนกับอินเดียครับ ใช่แล้วก็มีคนนิวซีแลนด์เองด้วยมี คนหนึ่งที่ผมจำได้มาจากโคลัมเบีย ครับ หรือปาปัวนิวกินีก็มีครับปีนั้นที่เจอ
โอ้ ค่อนข้างหลากหลายเลยเออ
ก็คือค่อนข้างหลากหลายเลยใช่
ช่วงจังหวะที่ไปเนี่ยพอดีสถานการณ์โควิดกำลังเหมือนจะแบบปะทุไม่ปะทุจะเอายังไงจะจริงจังหรือจะยังไงดีค่ะ
ใช่ ไปไปถึงไปถึงตั้งแต่ตอนที่ ผมไปถึงตั้งแต่ ประเทศไทยเพิ่งเจอประมาณห้าหกเคสอะครับ <laughs> ก็คือ
โอ้โห
ยังไม่ทันเริ่ม
เป็นช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาสำคัญของประวัติศาสตร์โลก
ใช่ ก็ไปถึงได้ประมาณเดือนหนึ่งก็เจอล็อกดาวน์พอดีครับแล้วที่นู่นเขาล็อกดาวน์กันเข้มงวดมาก ครับผม
แสดงว่าคือแทบจะไม่ได้เที่ยวเลยไหมคะน้องสิงโตได้มีโอกาสเที่ยวโอ้น่าเสียดายเนอะ
ใช่ ไม่ได้เที่ยวเลย
เออเป็นรุ่นเที่ยวทิพย์ เป็นรุ่นเที่ยวทิพย์เดี๋ยวต้องหาโอกาสหาจังหวะกลับไปเที่ยวอีกรอบหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะอืมเพราะว่าถ้าหากว่าไปถึงแล้วแบบว่าไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะได้เที่ยวเลยนี่ก็ อะไรนะเงียบเหงาพอสมควร
ใช่
ค่ะอืม
ผมว่าโดยเฉพาะ เพราะว่าเป็นเกาะใต้ด้วยแหละครับที่จะค่อนข้างคนน้อยอยู่แล้วพอเป็นล็อกดาวน์แบบเข้มงวดก็เลยยิ่งเงียบเหงาเลย
อืมแล้วจริงๆก็น่าเสียดายด้วยค่ะเพราะว่าเกาะใต้อะถือว่าเป็น playground ของนิวซีแลนด์เลยด้วย
<laughs> ใช่ ใช่
ใช่ทั้งสกี field ที่เที่ยวเยอะมากจริงๆน่าเสียดายมากอืม
ครับที่เที่ยวเยอะมาก จริงๆจะต้องสารภาพว่าถึงจะไปเรียนก็วางแผนเที่ยวกะเป็นรถทริปเกาะใต้ไว้แต่ว่าไม่ได้ไปครับ
อ่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาให้เราย้อนกลับไปอีกทีคราวนี้ก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยพาแฟนไปด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะเอออยากให้สิงโตช่วยลองสำหรับในฐานะรุ่นพี่นะคะคนที่จบมาแล้วแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยก็ได้ทำงานสมอย่างที่แบบว่าไปเรียนมาแล้วก็จบมาอยากให้แนะนำฝากแนะนำให้น้องๆเวลาที่ตอนเนี้ยหลายๆคนก็กำลังอยู่ในช่วงอยากจะเลือกที่เรียนเพิ่งจบปริญญาตรีแล้วก็กำลังมองมองดูอยู่ ทำไมถึงควรเลือกนิวซีแลนด์จากในสายตาของน้องสิงโตเอง แล้วก็น้องสิงโตคิดว่ามีอะไรที่เป็นประเด็นที่อยากจะฝากสำหรับน้องๆที่กำลังเลือกมหาวิทยาลัยอยู่บ้าง
จริงๆที่อยากที่ผมคิดว่าควรจะเลือกนิวซีแลนด์นะหนึ่งเพราะว่า หลายๆมหาลัยของนิวซีแลนด์นะครับหลักสูตรเขาดีอยู่แล้วสภาพสังคมเขาก็ดีเลย ครับและเป็นประเทศที่เอาเข้าจริงๆแล้ว ค่าครองชีพเนี่ย ไม่ได้สูงกว่าเราเท่าไหร่ในแง่นี้ก็พอจะประหยัดไปได้ครับผม ส่วน ในแง่การเลือกสาขาที่เรียนหรือมหาลัยเนี่ย ผมว่า ก็ต้องมีหลายส่วนก็คือสาขาที่เรียนก็จริงๆผมมองว่ามันแล้วแต่คนชอบหรือมองว่าได้ใช้อะครับคือ ผมก็เข้าใจแหละว่าคนหลายคนก็เรียนที่ตัวเองไม่ได้ชอบแต่คิดว่าได้ใช้ ซึ่งผมว่ามองว่ามันไม่ผิดอะมันก็เหมือน เราเลือกงาน <laughs> เราไม่ได้ทำงานให้ มีความสุขอย่างเดียวอะครับเราทำงานเพื่อมีเงินด้วย <laughs> ก็แล้วเราไปหาความสุขเพิ่มก็ได้หรือว่าจริงๆก็คือ แต่ว่าถ้าเป็นสาขาที่ชอบด้วยมันก็ดีครับใช่อย่างที่ผมได้มา ส่วนเลือกมหาลัยเนี่ยผมว่าก็คงต้องแล้วแต่คนว่าชอบ แบบไหนชอบบรรยากาศเมืองชอบบรรยากาศสงบสงบ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ถ้า ชอบบรรยากาศในตัวเมืองชอบเที่ยวในเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะแนะนำเป็น มหาลัยทางเกาะเหนือไปมากกว่าในโอ๊กแลนด์ใน เวลลิงตันครับแต่ถ้า ชอบแบบสงบสงบแบบผมเนี่ยก็อาจจะชอบแบบ Lincoln กันมากกว่าใช่
ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ให้น้องสิงโตคิดถึงเรื่องที่ประทับใจที่สุดที่ Lincoln มีอะไรที่อยากจะแบบอุ๊ยมาถึงแบบถ้าพูดถึงเรื่องประทับใจปิ๊งเข้ามาแบบเข้ามาในหัวเลย
อืมก็ จริงๆก็คือความ support ของเจ้าหน้าที่แล้วก็อาจารย์นะครับก็คือ จริงๆช่วงนั้นผมก็ปรึกษาเยอะมากเลยไม่ว่าจะทั้งเรื่องเรียนเรื่อง ลงทะเบียนเรียนที่ระบบเขาก็ต่างกับที่ผมชินจาก
เรื่องหัวใจด้วยป่ะคะ
ที่ไทย <laughs> ก็ทั้งเรื่องเรียนเรื่องลงทะเบียนเรียนอย่างเงี้ยครับเรื่องระบบต่างๆที่มันต่างกับ ที่ผมจะชินจากที่ไทยพอสมควรอะไรอย่างนี้ก็ปรึกษาได้หมดเขาก็ให้คำปรึกษาตลอด ใช่ครับ
ได้ค่ะ
แม้แต่วันหยุด <laughs>
โอ้แม้แต่วันหยุดเหรอคะจริงเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย อยากให้
ก็อาจจะ
เชิญเชิญค่ะ
หาตัวยากนิดนึงวันอาจจะหาตัวกันยากนิดนึงครับวันหยุดแต่ก็ถ้าเจอก็ปรึกษาได้
อืมแสดงว่าจริงๆพอเราอยู่ในหอพักข้างในมหาลัยเนาะบางทีเราก็เดินเข้าไปใช้ห้องสมุดแล้วก็เดินเข้าไปในมหาลัยได้ด้วยแม้ว่าจะเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับแค่ว่า แบบบางห้องบางตึกอาจจะไม่เปิดแต่ว่า Facility ส่วนใหญ่เนี่ยเปิดทุกวันอยู่แล้ว
อืม อ่า ห้องสมุดใช้ได้ทุกวัน
ยกเว้น ใช่ครับห้องสมุดเนี่ยโดยเฉพาะห้องสมุดเนี่ย สำหรับ นักเรียนปริญญาตรีเนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดถึงแค่กี่โมงกี่โมงที่ผมจำไม่ได้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ยครับสามารถใช้ห้องสมุดได้ตลอด24ชั่วโมง
โอ้ คือแทบจะเรียกว่าถ้าวันนี้นอนไม่หลับเดินออกมาจากหอก็คือมาฝังตัวอยู่ที่ในห้องสมุดได้เลย
ครับ ได้ครับหรือถ้าอยาก
อืม
One Night Miracle อ่านโต้รุ่งก็ห้องสมุดได้เลย
<laughs> เตรียมเตรียมธูปไปด้วย
<laughs>
อ๋อโอเคโอ้ยอันนี้เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าน่าสนใจมากค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็แบบเอ้ยเคยเจอไหมห้องสมุดที่เปิด24ชั่วโมงแบบนี้นะคะลองดูก็คิดว่าในต่างประเทศหลายๆหลายๆห้องสมุดก็จะเป็นแบบนี้เพียงแต่ว่าที่ Lincoln ก็จะพิเศษนิดนึงคือเป็นหอในเพราะฉะนั้นก็จะเดินมาง่ายสะดวกเลย
ใช่ครับก็ เดินไปเรียกว่าเดินไปทุกที่อะครับเพราะว่าหอในเนี่ยอยู่ค่อนข้าง กลางไม่ได้แบบว่าหลุดออกไปมุมใดมุมหนึ่งของมหาลัยครับผม ก็เดินไปเรียนก็ง่ายเดินไป โรงอาหารก็ง่ายเดินมาห้องสมุดก็ง่ายครับ เพราะว่าแบบเหมือนทุกอย่างมันเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
มี plan อยากจะกลับไปเมื่อไหร่ไหมคะตั้งใจไว้ยังไงเอ่ย
ยังไม่มีแบบลงเป็นวันแน่นอนแต่คิดว่าเดี๋ยวอยากกลับไปแน่ๆ
ค่ะหรือว่าเดี๋ยวเผื่อกลับไปเรียนปอเอก
โอ้ คง ต้องดูก่อน
<laughs> ค่ะตอนนี้ยังสนุกกับงานอยู่เนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะได้เลยก็ขอบคุณมากนะคะจริงๆถือว่ามีประโยชน์มากก็อยากให้เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสเราจะพยายามหาศิษย์เก่า Lincoln อีกสักประมาณสองสามท่านแล้วก็เดี๋ยวลองดูเผื่ออาจจะแบบว่าคุยกันเป็นฟอรัมเนอะเรามาแบบว่าเมาส์
ครับ
เมาส์บรรยากาศใน Lincoln กันว่าเป็นยังไงบ้างมีความสุขแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวเผื่ออาจจะหารุ่นพี่คนอื่นที่อยู่นอกช่วงโควิดมาคุยยั่วน้ำลายให้
หรือ ใช่ เผื่อเปรียบเทียบเปรียบเทียบประสบการณ์
ใช่ <laughs> ให้น้องสิงโตได้รู้สึกว่าเอ้ยฉันพลาดตรงนี้ไปต้องรีบกลับไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้ค่ะพี่จอมคะอยากให้พี่จอมลองฝากสำหรับน้องๆที่สนใจอยากไปเรียนนิวซีแลนด์นิดนึงค่ะเพราะว่าก็จริงๆพี่จอมก็ทำงานกับมหาลัยหลายที่วันนั้นประสบการณ์ก็เยอะอยู่ Lincoln ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จอมจริงๆอยากให้พี่จอมลองช่วยสรุปนิดนึงค่ะ
พี่แค่อยากจะอัปเดตนะคะ เพราะว่าพี่เพิ่งไปเยี่ยม Lincoln มาเมื่อปลายเดือน พฤษภาคมเนาะแล้วก็บรรยากาศยังตรงปกตามที่สิงโตบอกนะคะว่าน่าเรียนนะคะ มีความสงบนะคะ แล้วก็สวย เพราะว่า Lincoln จริงๆ แล้วได้ชื่อว่าเป็น UT University ของนิวซีแลนด์นะคะ เป็นติดหนึ่งใน top 50 จริงๆ แล้วของมหาลัยขนาดเล็กนะคะ ที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นบูติกนะคะ ทั้งในหลาย ๆ ส่วน เพราะฉะนั้นพี่จริง ๆ ถ้า Lincoln เนี่ยเชียร์มาตลอดนะคะ แล้วก็ลองดูสาขาที่แต่ละคนสนใจได้นะคะ แล้วก็ จริง ๆ แล้วถ้ามีคำถามหรืออะไรเนี่ยสำหรับ Lincoln เองมีพี่โยอยู่ทางนี้นะคะ เราตอบได้แล้วก็พี่โยเองก็เป็นเจ้าหน้าที่โดยตรงของ Lincoln ที่ base อยู่ที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันสะดวกสบายไปหมดนะคะ แล้วถ้ามีคำถามเนี่ยรับรองได้คำตอบอย่างรวดเร็วแน่นอน แล้วก็เจ้าหน้าที่เองทาง Lincoln ทางโน้นเองก็ support พี่โยเต็มที่ด้วย เพราะฉะนั้น พี่ไม่ค่อยกังวลนะคะ ถ้าหากว่าตัวเลือกของเราคือ Lincoln อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่สบายใจแน่ๆค่ะ
ค่ะ เนาะงั้นก็อาจจะรบกวนเวลาสิงโตเท่านี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยเนอะเพราะว่าเกรงใจมากเลยจริงๆตารางก็ยุ่งแล้วก็ยังอุตส่าห์บอกพอพวกพี่ติดต่อไปบอกว่าขออยากให้คำแนะนำเผื่อจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะก็รีบตอบรับเลยเนาะเพิ่งจะทราบเมื่อสักครู่นี้ว่าจริงๆเราเพิ่งเลิกงานยังไม่ถึงบ้านเลยด้วย
<laughs> ครับ
<laughs> ที่จริงสิงโต
ไม่เป็นไร
พวกพี่ที่จริงบอกได้ว่าเออเป็นตอนไหนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอบคุณมากๆเลยค่ะสิงโต
ครับ
อืม
เออแล้วเดี๋ยวงานแฟร์นะอยู่นะเผื่อเราแบบชวนน้องสิงโตกันมาอีก
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมแบบเป็น
นะ
alumni อะไรอย่างเงี้ยนะคะnetworking แน่นอนเราก็ได้เจอกันตัวเป็นๆค่ะ
ครับได้ครับ
อืม นะ สิงโตนะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสิงโตแล้ววันนี้ก็ขอบคุณพี่โยด้วยนะคะจาก Lincoln University เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อตรงมาที่ Hearts and Minds ได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสิงโตนะแล้วก็ขอบคุณพี่โยมากๆค่ะไว้เราเจอ
ขอบพระคุณนะคะฮาเซนไมค์ขอบคุณ
กันค่ะ
ครับ
น้องสิงโตด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ